สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เจอกันกับคุณครูตองสุนันทา จูมกุมารเช่นเคยค่ะ ในห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้ครูตองมีนะคะ เนื้อหาที่อยากจะได้กลับมาทบทวนให้กับนักเรียนนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของภาษาถิ่นค่ะนะจริงๆเด็กๆก็ได้ทำแบบฝึกหัดไปแล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะครูตองอยากให้เปิดหนังสือเรียนวิชาภาษาไทยไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าตัวเด็กๆเองนั้นได้ทำแบบฝึกหัดไปแล้วหรือยัง หากว่าใครยังไม่ทำนะคะ ก็จะได้ทบทวนแล้วได้ลงมือปฏิบัติในเรื่องของการทำแบบฝึกหัดในหนังสือไปด้วยเลยนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆคะในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ค่ะ ในเรื่องของคำภาษาถิ่นค่ะ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 23 นะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะครูตองมีความจำเป็นจะต้องทบทวน เพราะว่าจากการที่ได้ตรวจสอบงานกับเด็กๆค่ะ จะมีแค่ในส่วนของบางคนเท่านั้นนะคะที่ส่งงานแล้วก็ทำงานได้ถูกต้อง แต่ก็จะมีบางคนนะคะที่ยังไม่ได้ส่งงาน และก็ยังทำงานไม่เป็นปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเรามาทบทวนในเรื่องของภาษาถิ่นกันเลยค่ะนะคะ ภาษาถิ่นนะคะเป็น นะคะ อันนี้เป็นตารางนะคะ แผนผังการเรียนรู้การเปรียบเทียบภาษาไทยมาตรฐานกับภาษาถิ่นค่ะนะคะ ก็จะมีภาษาถิ่นอะไรบ้างคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยนะคะ มีภาษาถิ่นเหนือ ภาษาถิ่นอีสาน ภาษาถิ่นใต้ค่ะนะคะ นักเรียนลองมาอ่านบทร้อยกลองที่กำหนดนะคะ สังเกตคำอักษรสีต่างๆเป็นคำภาษาถิ่นใดนะคะ ในเรื่องของภาษาถิ่นบอกความเป็นไทยค่ะ เบิ่งพ่อรวมทั้งแล แปลว่าดู ล่อยจังหู้ลำแต้ ว่าภา ลำแต้ว่าภาษาถิ่น ใช้แทนคำอร่อยเหลือเมื่อได้กิน จะได้ยินแซบอีหลีที่บ้านเฮา ไปภาคใดเรียนรู้คำใช้ถูกต้อง แม้ไม่คล่องเพียงเข้าใจความหมายเขา ภาษาถิ่นบอกความตามลำเนา บรรพบุรุษเราใช้มาแต่ช้านานค่ะ อันนี้จะเป็นการรวมคำภาษาถิ่นนะคะ จะมีภาษาถิ่นเหนือ ถิ่นอีสาน ถิ่นใต้ แล้วก็ภาษาไทยมาตรฐานค่ะคำว่าพ่อนะคะ ตัวผอพึ่งนะคะ เป็นภาษาเหนือค่ะนะคะพอนะคะคำว่าเบิงภาษาอีสานค่ะคำว่าแลภาษาใต้ ซึ่ง3คำนี้พอเบิงแล เป็นในความหมายเดียวกันคือหมายถึงว่าดูค่ะ ลำแต่แซบอีหลีล่อยจังฮู้ อร่อยนะคะแปลว่าอร่อยนะคะ เฮาเฮา เราแปลว่าเราค่ะคำเหล่านี้ล้วนเป็นภาษาถิ่นทั้งสิ้นเลยนะคะตรงนี้ ต่อไปค่ะภาษาไทยมาตรฐานคือภาษาไทย ที่ถือเป็นเกณฑ์ในการสื่อสารและยอมรับกันทั่วไปซึ่งประเทศไทยได้กำหนดให้ใช้ภาษาไทยสำเนียงคนกรุงเทพเป็นภาษาไทยมาตรฐานหรือภาษาทางการค่ะภาษาถิ่นเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกันในชีวิตประจำวัน เฉพาะถิ่นภาษาเฉพาะถิ่นเฉพาะภาคซึ่งแบ่งตามลักษณะภูมิภาคใหญ่ๆได้3ภาษาคือภาษาถิ่นเหนือภาษาถิ่นอีสานและภาษาถิ่นใต้ค่ะ นะคะ ทีนี้มาดูภาษาถิ่นเหนือค่ะจริงๆครูตองให้ความหมายไปแล้วนะในครั้งที่แล้วมาดูอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อเป็นการตอกย้ำทำความเข้าใจค่ะคำว่าละอ่อนแปลว่าเด็กนะคะ ดอกจุ๋มป๋าแปลว่าดอกจำปานะคะ รถถีบคือรถจักรยาน ภาษาถิ่นอีสานค่ะบักโมก็คือแตงโมนะคะแมงกะบี้นะคะ หรือแมลงปอนะคะแมงปอนั่นเองค่ะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะคะก็คือตากับยายนะคะ ภาษาถิ่นใต้ค่ะเรียนแปลว่าทุเรียนนะคะแมงพี่แปลว่า ผีเสื้อนะคะชั้นแปลว่าปิ่นโต นะคะตารางเปรียบเทียบภาษาไทยมาตรฐานกับภาษาถิ่นค่ะนะคะภาษาไทยมาตรฐาน ช่องแรกนะคะช่องที่2เป็นภาษาถิ่นเหนือ ช่องที่3ภาษาถิ่นอีสานช่องที่4ภาษาถิ่นใต้ค่ะนะถ้าเป็นเกี่ยวกับบุคคลค่ะผู้หญิงคือแม่หญิงแม่หญิงนะคะภาษาอีสานคือแม่ยิงนะคะภาษาถิ่นใต้คือหญิงค่ะผู้ชายภาษาถิ่นเหนือคือป้อจาย อีสาน พ่อซ้าย ใต้คือชายค่ะเกี่ยวกับผักพืชผักบางค่ะพริก นะคะพริกบักพริกดีปลี ข้าวโพดข้าวสาลีข้าวโพดคง ผลไม้บ้างค่ะสับปะรด บาคานัดบักนัดยานัด น้อยนาค่ะบะหน่อยแน่ อีสานบักเขียบค่ะใต้ หน่อยนา เกี่ยวกับดอกไม้ค่ะปีบภาษาถิ่นเหนือคือกาสรองนะคะถิ่นอีสานคือกางของถิ่นใต้คือปีบค่ะ ภาษาไทยมาตรฐานดอกบานไม่รู้โรยถิ่นเหนือคือตะล่อม อีสานคือ3ปีบ่เหี่ยวภาษาถิ่นใต้คือกุนหยีค่ะเครื่องใช้กระจกเหนือคือแว่นค่ะ อีสานคือแว่นถิ่นใต้คือโจ๊ก ทัพพีค่ะเหนือคือปัก อีสานคือสารพี ใต้คือวัก ต่อมาค่ะคำกริยาค่ะ วิ่งเหนือคือลนอีสานคือแลนใต้คือแล่นโกหกค่ะอันนี้ต้องจำนะคะเผื่อไปเจอในข้อสอบนะคะเหนือคือขี้จุอีสานคือขี้ตัวใต้คือขี้ฮอกนะคะ คำว่าพูดค่ะอีสานภาษาถิ่นเหนือคืออู้อีสานคือว่าวใต้คือแรง รสชาติค่ะ อร่อยเหนืออร่อยเหนือคือลำ อีสานคือแซ่บนะคะใต้คือลอย นะคะรสเปรี้ยวค่ะเหนือคือส้มอีสานคือส้มใต้คือเปรี้ยวค่ะ สรุปแล้วนะคะสรุปอีกครั้งหนึ่งค่ะภาษาถิ่นใช้สื่อสารเฉพาะท้องถิ่นซึ่งมีความแตกต่างกันในด้านเสียงภาษาถิ่นเหนือเสียงของคำจะลากยาวช้าช้าอ่อนหวานถิ่นอีสานออกเสียงค่อนข้างเร็วหนักแน่นนะคะคำส่วนใหญ่จะมีเสียงสูงค่ะภาษาถิ่นใต้จะใช้คำสั้นๆออกเสียงห้วนและเร็วค่ะ นะคะเด็กๆมาทบทวนใครทำเสร็จเรียบร้อยแล้วดีมากค่ะใครยังไม่ได้ทำแบบฝึกหัดนะคะในหนังสือจะเป็นหน้า 23 หน้า 24 หน้า 25 นะคะ 23 24 25 และ 26 นะคะทีนี้เรามาทบทวนให้ทำใส่ในสมุดภาษาไทยค่ะ เกี่ยวกับภาษาถิ่นเหนือค่ะ ให้นักเรียนพิจารณาคำภาษาถิ่นจากข้อความแล้วเลือกภาษาไทยมาตรฐานที่กำหนดเขียนลงในช่องว่างที่มีความหมายตรงกับภาษาถิ่นนั้นค่ะ วันติดจวยปาเฮาไปแอลตีมวนๆสักน้อยได้บ่ อีสานค่ะ พ่อปู่แม่ย่าเพิ่นคิดฮอดลูกหลานอยากให้เมือบ้านเดือนหน้า ใต้ค่ะวันนี้ตอนวันเที่ยงที่ศาลากลางจังหวัดจะจัดจำหน่ายผลไม้ขึ้นชื่อของภาคใต้ เพียบมีลองกองหัวครกจำดะนะคะก็เติมลงไปนะคะ มีเฉลยด้วยนะคะ วันติดคือวันอาทิตย์ค่ะจ้วยคือช่วย ปาคือพาเฮาคือฉันไปแอลคือไปเที่ยวค่ะตีมวนที่สนุกสนุกค่ะสักน้อยสักหน่อยค่ะได้บอได้ไหม ปู่ย่าคือ พอปูแม่ย่าคือปู่ย่าค่ะเพิ่นคือท่านค่ะคิดออดคือคิดถึงค่ะอยากให้ต้องการให้เมื่อบ้านกับบ้านค่ะ เดือนหน้าเดือนหน้าค่ะ ใต้บ้างค่ะวันเที่ยงกลางวันค่ะ ปักใต้ภาคใต้ค่ะเพียบหลายชนิดลองกองลองกองค่ะหัวครกมะม่วงหิมพานต์ค่ะจำดะจำปาดะค่ะนะคะวันนี้ทบทวนแค่นี้นะคะเดี๋ยวสักประมาณ 10:30 น.ครูตองจะเพิ่มเติมไปในส่วนของวรรณคดีวรรณกรรมนะคะสำหรับเนื้อหาทบทวนภาษาถิ่นในวันนี้ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีค่ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย